สวัสดีครับพบกับช่องว่าเพียงยานวุฒิครับผมวันนี้เข้ามาเบิ่งปรากฏการณ์ธรรมชาติปั้งไฟพญานาคนะครับ ผม ที่ท่าสีไข่นะครับ ผม อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับบรรยากาศครับพี่น้องกามาเมื่อกี้รถติดมากเลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะมากเลยครับผม บรรยากาศริมโขงนะครับผมแถวท่าสีไข่นะครับ
หนูเจ็บนะ นั่งตรงนี้ไหม
ฮะ คนเยอะมากเลยครับผม
นั่งตรงนี้
เอาตรงนี้เหรอ ครับบรรยากาศนะครับผมที่ท่าสีไข่ครับ คนเยอะมากเลยครับผมตอนนี้ ครับเรือไฟไหลมานะครับผม บรรยากาศริม น้ำโขงนะครับผมท่าสีไข่นะครับผม ปีนี้ค่อนข้างฟ้าจะมืดหน่อยนะครับผม บรรยากาศรอบๆนะครับผม ขึ้นไปแล้วครับหนึ่งลูกนะครับผม ถ่ายไม่ทันนะครับ <laughs> ขึ้นเร็วมากเลยครับผม ครับตอนนี้คนก็เริ่ม จะทยอยกลับแล้วครับผมก็ มากอะเห็นลูกเดียวครับผมขึ้นครับปีนี้ ขึ้นหน่อยครับ ก็ สองทุ่มแล้วครับผมก็เลยต้องกลับ ครับผม ก็เริ่มทยอยทยอยพับเก็บเสือเก็บผ้าแล้วครับผมครับ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปเดินเล่นต่อครับผม